สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการรักเมืองไทย ผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัย พิธีกรนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยเรื่องการรักษาวัฒนธรรมไทยร่วมกับเยาวชนนะครับ พิธีพิธีกรนะครับวิทยากรที่รับเชิญนะครับ วันนี้ก็คือ ท่านอติรุจ ขวัญเมืองประธานควบคุมการจัดงานหนูน้อยแห่งสยาม รูปแบบเนี่ยการ เกี่ยวข้องกับการรักษาวัฒนธรรมไทยกับเยาวชนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับ วิทยากรรับเชิญนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องๆ เดี๋ยวเราแนะนำว่าน้องๆเนี่ยเป็นน้องชื่ออะไรแล้วก็ได้รางวัลยังไงครับ สวัสดีครับพี่อติรุจครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาต
สวัสดีครับ
เรียก ครูรุต
ได้ครับ
นะครับ
ได้ครับ
ขออนุญาตถาม ครูรุตนิดนึงฮะ
ครับผม
การรักษาวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะครับ ซึ่งโอเคเนี่ยมันมันมันเป็นสิ่งที่ที่ต้องควรจะต้องรักษา
ถูกต้องเลยครับ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยคำว่าเยาวชนเนี่ยแล้วมันเกี่ยวข้องกับการจัดงานเนี่ยหนูน้อยของสยามเนี่ยนะครับของของของครูรุตเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
คือต้องต้องต้องเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ
ครับ
เพราะว่าการประกวดของเราเนี่ยเป็นการที่ว่า อนุรักษ์ผ้าไหมไทย
ครับ
เทิดไทยองค์ราชินีครับ เด็กทุกคนที่จะเข้าประกวด ทุกคนต้องใส่เป็นผ้าไหมแท้ อย่างเด็กผู้ชายก็จะต้องใส่เป็นผ้าไหม
อืม
เดี๋ยวยืนนิดนึงลูกยืนนิดนึงนะครับ แต่งกาย แบบนี้เลยครับ เป็นโจงเสื้อราชปะแตน้
โอ
นะครับ
เป็นแบบไทยแบบดั้ง
ดั้งเดิมเลยครับผม
ดั้งเดิมเลย
ครับส่วนผู้หญิงอ่ะหนูยืนขึ้น
อืม
ก็จะเป็นชุดแขนกระบอกเป็นผ้าสิ้นนะครับ
โอ้สวยงามมากเลยครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมีผ้าคล้องคล้องคอด้วยเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นชุดไทยมอญนะครับผม
อืม
อันนี้คือเป็นการแต่งกายที่ผู้เข้าประกวดจะต้องใช้ในการประกวด ใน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 หัวข้อของเราที่ตั้งเอาไว้เลยครับ
นะฮะ แล้วน้องน้องเนี่ยท่านน้องในแต่ละคนนี่จะรู้ที่มาที่ไปไหมฮะในของชุดหรือว่าในแต่ละเพราะว่าในแต่ละชุดเนี่ยมันจะมีในแต่ละแบบ
ครับ ครับ
นะฮะเขาเราหมายถึงก็ปลูกฝังให้น้องเขารู้ที่มาที่ไปของชุดด้วย
ใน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 ส่วนของของแพทเทิร์นตัวนี้นะครับ
ครับ
ผู้เข้าประกวดจะต้องรู้รู้ว่าในใบสมัครเนี่ย คุณต้องใช้ชุดอะไรเข้าประกวด อย่างรอบแรกคุณต้องเป็นชุดไทย
ครับ
นะครับ แบบนี้ผู้หญิงต้องแบบนี้แบบนี้การแต่งกายต้องเป็นแบบนี้ให้ถูกต้องถ้าไม่ไม่ถูกต้องเนี่ยผู้เข้าประกวดจะถูกตัดคะแนน
ครับผม เหรอฮะโอ้เดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยกันต่อ
นะครับผม ครับผม
เดี๋ยวฝากครูรุตแนะนำน้องๆที่มาเห็นบอกโอ้โหวันนี้นี่มากันแต่งตัวโอ้โหวันนี้สวยงามแล้วชุดไทยๆเนี่ยดูแล้วเห็นแล้วชื่นใจอย่างเลย
ชื่นใจมากเลยครับท่าน
ครับผม ฝากครูรุตช่วยแนะนำน้องๆว่าเห็นมีสายสะพายได้รางวัลด้วยนะครับเริ่ม
ใช่ฮะอ่ะคนแรกเลยค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะลูก
ครับผม
สวัสดีค่ะ น้องแองเจล่า เด็กหญิงพรพรรณี สกุลตลักษณ์ อายุ สิบ ปี ได้รับตำแหน่งหนูน้อยฑูตวัฒนธรรมแห่งสยาม
โอ้
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะต่อไปเลยครับ หนูนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัทวัฒน์ ศิลกิจ ชื่อเล่นชื่อน้องซันต้า อายุ เก้า ปี ได้รับตำแหน่งเด็กชายแห่งสยาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิงพิง เด็กหญิงรวินิภาเรียงเพชรค่ะ อายุ สิบ ปี ได้รับตำแหน่งชนะเลิศหนูน้อยแห่งสยาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญครับลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธัญพิสิษฐ์ สุนทรวิภาต ชื่อเล่นชื่อน้องภู อายุ สิบ ปี ผมได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด เด็กชายฑูตวัฒนธรรมไทยแห่งสยาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ขอบคุณครับ
อืม
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยพลพิพัฒน์เชยสิทธิ์ ชื่อเล่นชื่อน้องนโม ได้รับรางวัลหนูน้อยอนุรักษ์ความเป็นไทย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
แนะนำฉะฉานมากเลยพี่
แต่ละคนจะมีตำแหน่ง
คุณรุต ครับผม
มาการันตีด้วยเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาคุยกับน้องๆแต่ขออนุญาตคุยกับครูรุตนิดหนึ่ง
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
โอเคก็กรอบวัตถุประสงค์เนี่ยการ จัดงานเนี่ยก็คือเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้เด็กเยาวชนใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ
มีวัตถุประสงค์อย่างอื่นอะไรบ้างครับ
คือวัตถุประสงค์ของผมเนี่ยนะ ตั้งแต่ปีแรกที่เราเราเราจัดมาเลยนะครับ ผมได้คุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งว่าผมอยากจัดงานประกวดโดยที่มีผ้าไหม ซึ่งสมเด็จพระบรม ท่านเนี่ยมี มี มีพระราชโองการให้กับ
ครับ
ปวงชนชาวไทยที่
ครับ
เอ่ออยากให้อนุรักษ์ความเป็นไทยใส่ผ้าไหม
ไทย ผ้าไหมอืม
ใช่นะฮะ โดยที่ต่างชาติเนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจกับเรา ก็เลยได้ปรึกษากับท่านผู้ใหญ่ว่าผมอยากประกวดจัดประกวดเนี่ยโดยที่ให้เด็กใส่ชุดผ้าไหมผ้าไหมไทย เพื่อเป็นการ เอ่อเทิดไท้องค์ราชินี ท่านก็เห็นดีด้วยใช่อยากเห็นความสวยงาม
คืออยากให้เห็นความสวยงามของ
เราก็เลยว่าอ่ะผู้ใหญ่ก็ท่านก็เลยแบบโอเคสนับสนุนลองดูปีแรกเราประสบความสำเร็จมาก
สำหรับอืม ครับผม
คนมาประกวดกับเราเนี่ย ผู้เข้ามาสมัคร สามร้อยกับสามคน
โอ้โหเดี๋ยวฮะคำว่าปีแรกเนี่ยแสดงว่าครูรุตเนี่ยในจัดมาหลายหลายปีแล้วเหรอฮะหลายครั้ง
ครั้งนี้เป็นปีที่สี่แล้วครับผม
ครั้งนี้เป็นปีที่สี่แล้วฮะอ๋อครับผม
ปีที่สี่แล้วครับ คือความภูมิใจของเราเป็นคนไทยอะครับท่านดอกเตอร
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าเออเราทำออกมาแล้วคนเนี่ยแบบให้ความสนใจนะ เด็กๆมาแบบสมัครกันแต่ละปีเนี่ย ไม่ต่ำกว่าร้อย
อืม
เป็นร้อยอะครับผม
อย่างนี้เนี่ยจัดมาเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สี่ที่กำลังจะเริ่มใช่ไหมฮะครั้งที่สี่ก็แสดงว่าผ่านมาแล้วสามครั้ง
ใช่ครับผมใช่ครับ สาม ครั้งครับ
คราวนี้อยากจะถามครูรุตเพราะว่าเจอเด็กๆเนี่ยผมว่าเจอน้องๆหรืออะไรพวกเนี้ย ต้องมีประสบการณ์อะไรดีๆแน่เลย
ใช่ครับ
อยากจะถามครูรุตนิดนึงว่าประสบการณ์ในแต่ละครั้งเนี่ย
โอ
มันได้
้
ได้อะไรบ้างครับ
เด็กๆเด็ก ๆ ทุกคนเนี่ยได้ความภาคภูมิใจไปนะครับ แล้วก็ไปต่อยอดชีวิตของเขา ของแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีผลงานทางด้านวงการบันเทิง วงการแฟชั่นโชว์
ครับ
วงการหลาย ๆ วงการที่เด็ก ๆ เนี่ยได้เข้าไปร่วมการเป็นพิธีกร
อืม
ภาคสนาม อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือให้เด็กนี่มีความกล้า
ถูกต้องเลยครับ
เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตมาถามน้องในเรื่องการเตรียมตัวนะฮะแต่ถามถามถามแล้วในแต่ละครั้งเนี่ยฮะมีข้อแตกต่างกันยังไงไหมฮะครูรุตครับ
ได้ ครับ ข้อแตกต่างเหรอครับ การจัดงานเนี่ยก็ทุกอย่างแต่ละปีผมว่ามันก็เหมือน ๆ กันทุกปี แต่ละปีเนี่ยคือการคัดหา คนสวย เด็กหล่อ เด็กที่จะแบบก้าวไปสู่วงการอาชีพของเด็กที่ใฝ่ฝันเนี่ยมีบุคลิกที่ดี
คือเด็กมีบุคลิกที่ดี
แล้วก็คือความโดดเด่น ความงาม ความที่ว่า เออ เนี่ย เด็กเนี่ยนะ บางคนเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยไม่เป็นอะไรเลย ต้องมาซ้อม ต้องแบบเฮ้ย
อืม
เราจะต้องตอบคำถามยังไง ต้องเดินยังไง ต้องบุคลิกจะต้องอยู่โอ้โฮต้องมี
อ๋อนี่เราก็คือจะมีมี
มีที่เทรนด้วยครับผม
มีอะฮะโอ้ครับผม
มีครับผม มีที่เทรนสำหรับให้เด็ก ๆ เนี่ยได้รู้ว่า เออ เนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เด็กเนี่ยหรือเยาวชนกลุ่มเยาวชนเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ยประกวด
ครับ
ครูรุตฮะอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ฮะหรือมอะไรถึงมหรือประถม
อ๋อ เป็นเด็กประถมทุกคนเลยครับ
ประถม เหรอฮะ
ไม่มีระดับมัธยมเลยครับระหว่างอายุ
โอ้ครับผม
ห้า ปีเนี่ยไม่เกิน สิบ ปีครับ
ห้าถึงสิบปี
ห้าถึงสิบ ปีครับผม
ครับผม เอ่อแล้วน้องๆเนี่ยพอกรอบเขาเรียกระยะเวลาหรือกรอบในการประกวด นะครับคือน้องน้องเนี่ยก็คือพอเรามาปุ๊บเนี่ยต้องมาอยู่อย่างสมมติว่ามีอย่างที่บอกครูรุตบอกครั้งแรกมีสามร้อยกว่าท่าน
ครับผม
แล้วของเราเนี่ยเรารับจริงๆมีตำแหน่งทั้งหมดกี่ตำแหน่งหรือรับรหัสยังไงคอนเซปต์ในการ
โอ้โฮ หนึ่งเดียวแล้วก็รอง
รับยังไงครับ
รอง สี่ คนครับ
อ๋อครับ
แต่ก็มี มีปลีกย่อย รางวัลปลีกย่อย ๆ ออกไป เอ่อ จะขวัญใจช่างภาพ ขวัญใจสื่อมวลชน หนูน้อยบุคลิกภาพ แต่งกายงาม อะไรอย่างเงี้ย คือจะมีรางวัลปลีกย่อยให้กับเด็ก ๆ ที่เข้ามาประกวด
อืม
ด้วยอะครับผม แล้วก็แต่ตำแหน่งเดียวก็คือ หนึ่ง ก็คือหนูน้อยแห่งสยาม เด็กชายแห่งสยาม
อ๋อ
ฑูตวัฒนธรรมแห่งสยาม
ก็คือ อืมอย่างนี้เราชวนถามน้องๆในการคุยก่อนนะครับ
ครับ ได้เลยครับ
ขออนุญาตน้องที่ได้รางวัลชนะเลิศ
ผิงผิงน้องผิงผิง
น้องผิงผิง
ค่ะ
นะครับ
มีผลงานอะไร?
หนูเรียนเรียนอยู่ที่โรงเรียนไหนแล้วลูกน้องผิงผิง
โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ค่ะ
อ๋อแล้วประกวดเนี่ยเราได้รางวัลชเอ่อชนะเลิศนี่ของปีล่าสุดก็คือปีห้าเจ็ดนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเอ่อประกวดนี่เข้าไปแข่งขันนี่ยากไหมลูก
ก็ นิดนึงค่ะ
นิดนึงอะฮะ
นิดหนึ่ง
เอ่อ หนูลองบอกพี่ๆหรืออาอาต้องเรียกพี่ดีกว่า
<laughs>
นะ <laughs> ครับ ว่าอะไรเนี่ยเป็นข้อเด่นของหนูอะที่ได้ได้รางวัลชนะเลิศลูก
หนูว่าเป็นการเดินนะคะ
เหรอครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูได้เดินฝึกซ้อมมาหลายวันค่ะ
ครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่น้องที่เห็นเนี่ยน้องเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีมาก
มากครับ
นะครับ ขออนุญาตน้องอีกท่านหนึ่งที่น้อง
เซนต้า
แซนต้าได้รางวัลอะไรครับลูก ชนะเลิศเหมือนกันเป็น
ครับ
เอ่อ หนูน้อยแห่งสยาม
เด็กชาย
เด็กชายแห่งสยามครับ
เด็กชาย
เด็กชาย
อันนี้ต่างกันยังไงครับครูรุตครับ
อ๋อก็อันนี้จะเป็นเด็กชายแห่งสยาม อันนี้ก็คือแต่ละแต่ละรุ่น อันนี้ก็จะเป็นทูตวัฒนธรรม
อืม
คนนี้ก็จะเป็นทูตวัฒนธรรมฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง
อืม
เอ่อ หนูน้อยแห่งสยาม ฝ่ายชายฝ่ายหญิง ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นหนูน้อยอนุรักษ์ความเป็นไทย
อ๋อ อ๋อ อันนี้ฝ่ายชาย
ฝ่ายชาย
ทำไมหนูถึงคิดว่าหนูได้รางวัลล่ะครับลูก
เพราะว่า
อ่ะเดี๋ยวให้หนูแนะนำอีกทีหนึ่ง เผื่อจะได้นั่นเพื่อนๆที่โรงเรียนจะได้เชียร์ <laughs> หนู
<chuckles> มาจากโรงเรียนอะไรครับ
อยู่โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไรครับลูก
อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับ
อ๋อครับผม โอ้โหมาวันนี้มาไกลพอสมควร
โรงเรียนศรีราชา มาไกลเลยครับ
ครับผม ทำไมหนูถึงได้คิดว่าตัวเองถึงได้รางวัลครับลูก ชนะเลิศ
ผมก็ ผมฝึกเดินเหมือนกันครับ
ครับผม
แต่เขาเก่ง คนนี้เก่งเลย
เก่งยังไงครับในในมุมมองของครูรุต
เก่งก็คือในมุมมองของเขาว่าเขาเป็นเด็กที่ฉลาด ค่อนข้างที่จะแบบหัวไว แล้วก็ เอ่อ ไหวพริบดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินสวย
อืม
วันนั้น เอ่อ เขาแต่งกายดี แล้วก็เดินสวยด้วยฮะ
และ น้องผิงผิงอะฮะ วันนั้นที่ประทับใจ
โอ้โห ประทับใจที่เห็นกรรมการประทับใจก็
กรรมการหรือครูครู
เอ่อ ผิงผิงเป็นเด็กที่มีบุคลิกดี
ครับ
แล้วก็เดินสวย ไหว้สวยใน ในใน
อืม
ใน ในท่วงท่าที่เดินนะฮะ จาก จากที่ เอ่อ คณะกรรมการได้ ได้ตัดสินคะแนนก็ชนะเป็นเอกฉันท์นะฮะ
อืม
ครับผม
ไหนไหนน้องเขามาแล้วก็ชวนน้องคุยจะได้นะขออนุญาตน้อง
<laughs>
อ่า ได้อันนี้คือ
น้องหมีภูทูตวัฒนธรรม
น้องทูตวัฒนธรรม น้องหมีภูทูตวัฒนธรรม ทำให้คิดว่าตัวเองเราได้รางวัลนี้ครับลูก
ผมเรียนกับครูรุจมาหลายวันแล้วครับเรียนมาประมาณสองปีอะครับ
สองปีมาฝึก
อ๋อ
ก่อนที่จะเรียนก็มีเด็กมาฝึกกับ
อืม
กับ กับครูรุตด้วย
แล้วเรามีข้อดีตรงไหนลูกที่ว่าเราได้รางวัลได้ตรงนี้ลูก
ผมอะผมเดินน่าจะเดินดีอะครับ
อืม
แล้วก็
ตอบคำถามดีหรือยังไงครับลูกหรือ
น่าจะอย่างนั้นแหละครับ
ครับครูรุตทำไมเอ่อ
อ่า ภู ภูเป็นเด็กที่ ที่ดูเรียบแล้วหล่อแล้วอยู่บนเวทีแล้วมีเสน่ห์ เป็นเด็กที่ดู
อืม
มีเสน่ห์แล้วสง่าเวลาเดินนะ
คือหลักการเนี่ยของของครูรุตเนี่ยเลือกนี่ก็คือจะดูในเรื่องบุคลิกภาพ
ใช่ บุคลิกภาพ การเดิน
ในเรื่องการเดิน
การแต่งกาย แล้วก็ เอ่อ ความเป็น gentleman สุภาพบุรุษใน ในตรงนั้นของเด็กอะ
อืม ครับ
มันจะฉายแววออกมา กรรมการจะมี สิบห้า ท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นเลย
อืม
ที่จะตัดสิน
แต่อย่างหนึ่งก็คือก็คือปลูกฝังให้เด็กเนี่ย
ใช่ครับ
รักในเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยในเรื่องเกี่ยวเครื่องแต่งกายที่เป็นไหมไทย
ต้อง ใช่เลยครับผม
นะครับเดี๋ยวถามไม่ครบน้อง <laughs> น้องหนูแอนเจล่าเป็นทูตวัฒนธรรมฝ่ายหญิง
แองเจล่า ฝ่ายหญิงฮะ
ครับผมน้องแอนเจล่าอยู่โรงเรียนไหนลูก
มาแตร์เดอีวิทยาลัยค่ะ
ครับผมอ่ะหนูลองบอกสิครับทำไมหนูถึงได้รางวัลนี้ครับลูก
หนูคิดว่าการเดินและการยิ้มของหนูค่ะ
อืมครับผม
ถูกต้อง
กรรมการมองเป็นยังไงครับ
แองเจล่าเป็นคนเดินสวย แล้วก็ยิ้มสวยท่วงท่า
ครับ
แองเจล่าเป็นเด็กที่ ที่ดูสง่า อีก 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 อีกเด็กคนหนึ่งเลยนะครับ ที่กรรมการเนี่ยเห็นแล้วแบบประทับใจมากนะครับ เท่าที่ได้คุยกับคณะกรรมการตอนที่เขาตัดสินออกมาแล้วนะครับ
อืม อืม
ว่า ว่า เอ่อ น้องแองเจล่าเหมาะสมน่าจะเป็นทูตวัฒนธรรมของเด็กไทยนะครับ
ครับโอ้
ก็ความภาคภูมิใจที่น้องเขาเป็นเด็กที่น่าสวย ยิ้มสวย แล้วก็มีความเรียบร้อยในตัวเองด้วยครับผม
อืม ครับอืม
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งครับ
อันนี้หนูรางวัลอะไรครับลูกขออนุญาตอยู่ใกล้ที่สุด
<chuckles> หนูน้อยอนุรักษ์ความเป็นไทยครับ
เอออันนี้จะเป็นเป็นรางวัลที่แยกออกมาแล้วมั้ง
เป็นรางวัลที่แยกออกมาครับ อันนี้ก็คือการแต่งกาย การเดินเขาเนี่ย มาดความเป็นไทย
อืม
ดูแล้วบุคลิก เอ่อ ดีบนเวทีครับผม
เดี๋ยวก่อนฮะให้น้องเขาถามก่อน <laughs> ทำไมหนูถึงได้รางวัลนี้ครับลูกคิดว่า
<laughs>
คิดว่าตัวเองเดินสวยครับ
ครับผม
เดินดี
อืมครับผมก็คิดว่าขออนุญาตถามคุณว่า
น้องก็โอเคเลยฮะ บุคลิกของความเป็นไทยบนเวทีบนนั้นก็เฉิดฉาย ทำให้คณะกรรมการเนี่ย อ๋อ ตัดสินใจลำบากเหมือนกันนะ เพราะมีหลายๆคนอนุรักษ์ความเป็นไทยเนี่ย
อืม
เด็กดูแล้วมันไม่ใช่ว่า เออ มีน้องนโมคนเดียวมีหลายคน แต่คะแนนในกลุ่มออกมาเนี่ย โอเค ได้เป็นเอกฉันท์ เราก็รู้สึกโอเค เด็กคนนี้โอเคเลยนะฮะ บนเวที
ครับ
แล้วดูดีด้วยครับผม
เอ๊ะเขาขออนุญาตนิดนึงฮะเสื้อผ้าหรือชุดเนี่ย <coughs> กองประกวดเนี่ยจัดให้หรือว่า
พ่อแม่เตรียมมาเอง
ทางเด็กๆครอบครัวเตรียมให้
คุณพ่อคุณแม่เตรียมมาเอง
โอ
เขาทำการบ้านหนักมากเลยนะครับ
้ ฮะ
การประกวดของ ของหนูน้อยแห่งสยามแต่ละปีเนี่ย บางทีนะ ครูรุตก็ต้องกราบขอโทษพ่อแม่แม่ทุกท่านนะฮะ เพราะว่าการเตรียมชุดของเราเนี่ยต้องเพอร์เฟกต์มาก
คือหมายถึงก็คือ
ต้องเตรียมผ้าเนื้อผ้าต้องเป็นผ้าไหมแท้ ชุดการตัดเย็บหน้าผมต้องเป๊ะหมดเลยครับผม
อืม
คือทรงผมอะไรเนี่ยทุกอย่างต้อง ต้องดูดีแล้วเนียบมากเลย เพราะว่า เราไม่ใช่ว่าดูจากบนเวทีนะครับ กรรมการเราจะลงไปดู
อืม
ข้างล่างเลย ดูฟัน ดูหน้าตา ดูผิวพรรณ ดูการยิ้ม ดูการวางตัว ดูทุกอย่างเลยครับถึงความเป็นไทยเนี่ยครับ
นี่ฮะว่าจะถามกรอบในการพิจารณาเนี่ยว่าคือจะขออนุญาตถามคุณรุตนิดนึงว่าพอเราเริ่มประกาศ
ครับผม ครับ
นะครับระยะเวลาเนี่ยที่อยู่กับกองประกวด นะจากสามร้อยคนนะครับเราจะคัดเหลือยังไงเป็นยังไง
อ๋อคัดเลือก คัดก็ต้องเอ่อแล้วแต่ว่าแต่ละปีว่าปรึกษาผู้ใหญ่ว่าปีนี้จะเอาเด็กผู้ผู้ชายเข้ากี่คน อย่างสมมุติ สี่สิบ ก็ต้อง สี่สิบ นอกที่นอกนั้นก็คัดออก
แล้วสี่สิบเนี่ยทางกองประกวดดูแลอะไรบ้าง
การกองประกวดดู
เพราะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงก็คือพอมาดูแลปุ๊บเนี่ยแล้วมีระยะเวลายังไงครับ
ครับผม อ๋อให้ไปเตรียมตัวเลยครับ คุณต้องไปเตรียมตัวเรื่องเสื้อผ้า
เอา
หน้าผม
อ๋อ
อะไรเนี่ย สิ่งที่ลูกคุณจะต้องใช้ในการประกวด คุณต้องจัดเตรียมเลย
ก็คือเราก็คือจะมีบอกพอเบื้องเบื้องต้นเนี่ยก็คือพอมาสมัครพอสมัครปุ๊บเนี่ยทางกองประกวดก็คือจะคัดพอมาเอ่อมาสมัครประกวดเนี่ยต้องแต่งชุดไทยมาให้เราดูไหมไม่ต้องไม่จำเป็นใช่ไหมฮะ
มีบอกไว้เป็นข้อเลย ครับ ไม่ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นครับ คือซื้อใบสมัครไปกรอก แล้วผ่านทางผ่านเกณฑ์จากทางกองประกวดปุ๊บเนี่ย เราจะแจ้งไปเลยว่า
เอา
ลูกคุณผ่านเกณฑ์ทั้งเข้าเกณฑ์นะ โอเค เตรียมชุดให้ลูกคุณเลยนะ วันนี้วันนี้วันนี้เวลานี้นะครับ
อืม
รอบแรกเราจะเป็นรอบชุดไทย
ชุดไทยก็คือเอาชุดไทยก็คือทางครอบครัวทางผู้ปกครองนี่เตรียมมาให้
รอบ ต้องเตรียมมาทั้งชุดราตรีด้วย รอบที่สองเราจะเป็นตัดสินชุดราตรีครับผม
อืมเอ่อเอ่อสี่สิบ เดี๋ยวฝากครูรุชช่วยอธิบายนิดนึงนะฮะว่าพอครับผม
อ๋อ สมมุติว่าเด็กผู้ชาย สี่สิบ เด็กผู้หญิง สี่สิบอ่ะฮะ
อ๋อทั้งหมดแปดสิบ
แปดสิบนะฮะเดิน
ครับ
เดินรอบแรกจะเป็นเด็กผู้หญิงเดิน รอบที่สองจะเป็นเด็กผู้ชายเดิน หรือว่า
ครับ
รอบแรกจะเป็นเด็กผู้ชาย หรือรอบที่สองเป็นเด็กผู้หญิง อันนี้แล้วแต่ทางคณะกรรมการเขาอยากที่จะเห็นยนโฉมเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายก่อน หลังจากนั้นชุดไทยเสร็จจะไม่มีการตกรอบ จะไปตกรอบเอาชุดราตรี คือจะเป็น
อืม
ยี่สิบ คนสุดท้าย แล้วก็ตัดเหลือ สิบ คนสุดท้าย เหลือ ห้า คนสุดท้าย
คราวนี้เอ่อก็คือมีทั้งหมดแปดสิบก็คือสี่สิบสี่สิบ
สี่สิบ สี่สิบ
พอสี่สิบสี่สิบปุ๊บเนี่ยแล้วก็เหลือยี่สิบก็คือยี่สิบก็คือจะมีชุดราตรีก่อนชุดราตรีก็ยังเป็นสี่สิบ
ก็เหลือยี่สิบ ชุดราตรี อ๋อชุดราตรีจะได้ใส่หมดทุกคนสี่สิบคน
ก็คือสี่สิบสี่สิบ
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็ค่อยมาคัดเหลือยี่สิบยี่สิบ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะพอยี่สิบยี่สิบแล้วเนี่ยก็คือจะมาเหลือ
ใช่ครับ เหลือ สิบ แล้วก็ตัดสินเลยครับผม
อ๋ออย่างนี้ก็คือหลังจาก ในช่วงตรงนี้เนี่ยก็คือ อย่างชุดราตรีพอชุดราตรีแล้วเนี่ยก็จะเป็นชุดไทยอีกหรือเปล่าฮะ
ไม่เป็นแล้วครับ เป็นชุดราตรีที่เด็กจะได้รับสายสะพายมงกุฎเลยครับ สิบ คนสมมติเข้ารอบมา สิบ คนสุดท้ายใช่ไหมครับ อีก ห้า คนจะเป็น เอ่อ หนูน้อยแห่งสยาม อีก อีก ห้า คนจะเป็นฑูตวัฒนธรรมแห่งสยาม ทั้งผู้ชายผู้หญิง
อ๋อ
ครับผม ก็จะแยกเป็นว่าที่หนึ่ง ที่หนึ่งชนะก็จะมีรองของเขา หนึ่ง สอง สาม สี่
อ่า
อันนี้ก็จะมีรองของเขา หนึ่ง สอง สาม สี่ไป
อ๋อก็คือทูทูตวัฒนธรรมก็จะมีหนึ่ง
มีรองของเขาด้วยใช่ครับ
โอ้โห ดูขั้นตอนก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ กว่าเด็กจะได้มา เด็กทุกคนผมในความรู้สึกของผมนะที่ที่ได้ฟังจากผู้ปกครองหลายๆท่านพูดว่าอยากมาเวทีนี้มาก
ครับ
ลูกต้องเตรียมตัวมาก
อืม
เพราะว่าถ้าคุณไม่แน่จริงคุณก็ไม่สามารถผ่านเวทีเราไปได้
อืม
การนี้เรากล้าพูดโดยตรงเลยนะฮะ
ครับ
เวทีเราไม่มีเส้นไม่มีสายคือคุณสวยมาจริงคุณแน่มาจริงคุณเอาไปเลยครับผม
ครับ
อันนี้ครับอยากให้ท่านอาจารย์ดูนี่ครับ
คราวนี้ ครับผมอ๋อครับผม โอ้โฮ น่ารักมากเลยอะ <chuckles> เหมือนนางสาวไทย
เหมือนเลยครับ
นั่ง อันนี้ของปีไหนครับพี่
อันนี้ ปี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 ล่าสุดเลยครับน้องผิงผิงกับน้องแองเจล่า
ครูรุจเนี่ย อืม อันนี้จัดประกวดเนี่ยครับ จัดประกวดที่ไหนครับ ครูรุจครับ
อ๋อที่กรมประชาสัมพันธ์ครับอันนี้กรมประชาสัมพันธ์เราได้เป็น
ปกติทุก ๆ ปีเนี่ยจะเริ่มประกวดยังไงครับ?
อ๋อทุกๆปีเราก็จะประกวดเอ่อปีหนึ่งครั้งหนึ่งแต่พอมาปีเนี้ยมันมีเหตุการณ์บ้านเมืองนิดนึงก็เลยต้องเลื่อนเลื่อนขยับปีขึ้นมาเป็นปีห้าเก้ามาเป็นปีห้าเก้าเป็นคนที่สี่ของประเทศไทยครับผม
ครับ อ๋อ
ครับ
ครับ น้อง ต้องถามเด็ก ๆ เหนื่อยไหมครับ ประกวดมาแล้ว รู้สึก ยังไงเอ่ยลูก
ก็เหนื่อยอยู่นิดนึงนะคะแต่ว่าก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำไปอะ
นิดหน่อยค่ะ
อืม ครับผม แล้วหนูล่ะลูก อ่า ต้อง ต้องถามนี่ ต้อง ต้องให้ถามรางวัลชนะเลิศ ก่อน <chuckles> เหนื่อยไหมครับลูก พอประกวดมาแล้ว
ก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่า
เราได้อะไร เอ่อ โทษทีเหนื่อย แล้วเราได้อะไรจากการประกวดนี้มั่งลูก
ก็ได้รับความภาคภูมิใจนะคะ ที่ตัวเองได้ทำไปอะค่ะ
อืม ของหนูล่ะลูก
ก็เหนื่อยครับ
อืม ได้อะไรจากการประกวดไหมครับลูก
ก็ความภาคภูมิใจเหมือนกัน
อืม ครับผม จะถามหมดนี่จะยุติธรรม <laughs>
อ่ะแองเจล่า
ค่ะก็เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ได้รับความภาคภูมิใจแล้วก็บุคลิกภาพเพิ่มค่ะ
อืม คือ คือเด็กได้การพัฒนา
ใช่ครับ
เป็นไงครับ รู้สึกตรงนี้นี่จะเป็นตัวเล็กที่สุด
แต่เล็กที่สุด
<chuckles> ครับผม เหนื่อยไหมลูก
ก็เหนื่อยอยู่นิดๆครับ
แล้ว แล้วประทับใจไหมอะไรบ้างลูก
ก็พอเวลาเดินแล้วก็เดินหล่อขึ้น
<laughs> เดินหล่อขึ้น
อืม คือเหมือนกับการประกวดทำให้เด็กได้อาจจะมีสังคมของกลุ่มเพื่อน
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ให้ผมยัง ยัง ยังถามนิดนึงว่าในแต่ละครั้งอะฮะ เอ่อ นอกจากเห็นข้อแตกต่างแล้วเนี่ย
ครับผม
เอ่อ ครูรุต เอ่อ คิดว่า เอ่อ เด็กอะเราต้องปรับปรุงยังไงเพิ่มเติมหรือมี มีอะไรที่จะ จะเพิ่มให้กับเด็กๆไหม
อ๋อคือส่วนนี้นะครับคือมันเป็นผมว่าเด็กในแต่ละคนเนี่ยมันมีมีเซนส์ในตัวเองอยู่แล้วว่าว่าเขาจะต้องทำยังไงเขาจะแสดงออกมายังไงหรือว่ายังไงคือเด็กที่เป็นลูกศิษย์ผมเนี่ยออกไปนะเวลาเวลาก่อนจะทำงานเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหเล่นกันแบบนี้นะแต่เวลาทำงานจริงๆปุ๊บ เป็นอีกคนละคนเลยผมก็แบบสังเกตมาจากจากการเป็นเปิดโรงเรียนมาประมาณเก้าปีนะครับ
อืม ครับ
เด็กก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปหลายคนมากในในประเทศไทยเป็นลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงไปหลายๆคนเลยครับผมคือความเป็นตัวของตัวเขาเองเนี่ยครับ
อืม เหมือนเด็กจะมีสมาธิ
ถูกต้องเลยสมาธิดี
เพิ่มขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีการกล้าแสดงออกมากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ ใช่เลยครับอันนี้อันนี้ผมเห็นเห็นด้วยกับเด็กๆหลายๆคนคือการพัฒนาของแต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลย
จากที่มาแล้วเดินอะไรไม่เป็นเลยทำอะไรไม่ได้เลยบอกเฮ้ยทำยังไงพ่อแม่บอกคุณรุตทำไงอ่ะลูกหนูเดินไม่ได้เลยเนี่ยทำไงบอกไม่เป็นไรหรอกคุณต้องใจเย็นๆคือคนมามันไม่ใช่วันเดียวเป็นใช่ไหมครับพอฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช
ครับผม อืม ครับ เพราะน้องยังอายุยังน้อยอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่ดีมากก็คือเรื่องให้น้องเนี่ยได้รู้จักวัฒนธรรมไทย
่ คือ
ให้รู้จักในเรื่องเกี่ยวกับไหมไทย
ครับ
รู้จักสิ่งที่ดีๆ
พอดีผมอ่ะผมว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งที่รักความเป็นไทยมาก
ของคนไทย ครับ
ผมเนี่ยอาจจะแบบหัวโบราณตามตามพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายมากเลยผมอาจเป็นคนหัวโบราณคนหนึ่งทันสมัยผมก็ไม่เท่าไหร่นะครับนะนะนะ
ครับ อยากให้ครูรุตนะครับ พูดทิ้งท้ายฝากกับผู้ที่ชมในรายการนะครับว่าการเยาวชนไทยเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยยังไง
ก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับแล้วก็เยาวชนทุกคนนะครับหันมาใส่ผ้าไหมหรือว่าแต่งกายความเป็นไทยให้ดูเอกลักษณ์ความเป็นไทยให้โชว์ชาวต่างชาติเขาได้รับรู้นะครับว่าประเทศไทยเรามีของดีอยู่ในในประเทศแล้วเนี่ยคือทรัพย์มหาศาลผ้าไหมของเราก็เป็นทรัพย์ที่ดีอย่างหนึ่งนะครับก็ทิ้งท้ายไว้ในตอนนี้ด้วยนะครับฝากรายการประกวดหนูน้อยแห่งสยามที่เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จณวันนี้ที่ยืนณจุดนี้ได้เราก็ขอให้ทุกท่านเป็นแรงใจให้กับเด็กๆเนี่ยมีชีวิตและในอนาคตที่ดีต่อไปนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม ก็ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกนะครับ การประกวดอันหนึ่งที่เป็นเป็นการประกวดที่ดีดีที่ที่สุดอันหนึ่งของประเทศไทยก็คือหนูน้อยแห่งสยาม
ครับผม
นะครับ ซึ่งเป็นเป็นการประกวดที่ที่เน้นในเรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ครับ
นะครับ ก็วันนี้นะครับรายการขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ข้อขอขอบคุณนะครับพิธีกรรับเชิญคุณอติรุจ ขวัญเมืองประธานควบคุมการจัดงานหนูน้อยแห่งสยาม ผมดรเด่นชัยแล้วก็น้องๆนะครับที่อยู่ทางนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ